สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ PODCAST อยู่กับผมครูเดียมวศินทร์วรรณพัสสิรินะครับ หัวข้อในวันนี้นะครับครูเดียมจะมาพูดถึงในเรื่องของนักร้องในบางท่านนะครับ รู้สึกว่าเรากลัวขึ้นเวทีนะครับ รู้สึกว่าเราไม่มีความพร้อมเมื่อขึ้นเวทีนะครับ รู้สึกประหม่าหรือว่ามีอาการสั่นเวลาเจอคนดูเยอะๆนะครับ วิธีการนะครับที่ครูเดียมจะทำให้ทุกท่านนั้นเนี่ยมีความพร้อมในการขึ้นเวทีนะครับหนึ่งก็คืออยากให้นักเรียนทุกท่านนะครับ มีการเตรียมความพร้อมนะครับวิธีการเตรียมความพร้อมนะครับ อยากให้ทุกท่านนะครับ ฝึกร้องเพลงเพลงนั้นจนชำนาญนะครับ ในการร้องเพลงเพลงนั้นจนชำนาญประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับครูเดียจะจำแนกแยกย่อยให้ฟังนะครับหนึ่งก็คือว่าเราต้องจำเนื้อเพลงในบทเพลงเพลงนั้นให้ได้นะครับสองก็คือว่าเราต้องจำวรรคหายใจทั้งหมดของบทเพลงนั้นนะครับ เราต้องรู้ว่าจะหายใจท่อนไหนวรรคอย่างไรนะครับ เพราะว่าเวลาเราหายใจผิดท่อนใช่ไหมครับ วิธีการเนี่ยเวลาเราร้องเนี่ยจะเกิดอาการสะอึก หรือว่ามีการเสียงเฮือกห้างนะครับในบทเพลงได้นะครับ อย่างเช่นคุณเดมบอกว่าฉันรักเธอทุกๆวันนะครับ สมมติท่อนแรกที่ร้องว่าบางท่านร้องว่า ฉันรักเธอ ทุกๆวัน แต่ท่านบอกว่าฉันรักเธอเห็นไหมครับฉันรักหมดลมแล้วและหายใจเข้าแล้วบอกเธออย่างครับอย่างที่มีเสียงเขาเรียกเสียงฮันหายใจเข้าที่มีความดังเช่นฉันรัก เธอยิ่งออกไมโครโฟนที่มีความชัดเจนนะครับจะทำให้ผู้ฟังนั้นเนี่ยได้ยินเสียงเนี่ยชัดมากๆเลยแหละครับให้เราแบ่งวรรคหายใจให้ถูกต้องเช่นฉันรักเธอหายใจ ทุกๆวัน แต่ไม่เอาฉันรักเธอทุกทุกอย่างเงี้ยนะครับเราจะได้ยินบ่อยๆหรือว่าถ้าเราจับสังเกตตัวเองหรือว่าจับสังเกตเพื่อนๆหรือทุกท่านนะครับที่ร้องโดยไม่ได้ฝึกการวรรคหายใจนั้นเนี่ยจะได้ยินบ่อยมากๆเลยแหละครับพอเรานะครับเตรียมในเรื่องของการวรรคหายใจได้เรียบร้อยนะครับคุณเตรียมอยากให้ทุกท่านนะครับซ้อมกับตัวเองสักหน่อยนะครับอาจจะซ้อมหน้ากระจกนะครับหรือว่าอัดเป็นวิดีโอนะครับใช้มือถือถ่ายอัดเป็นวิดีโอแล้วลองมาดูว่าเรามีข้อบกพร่องตรงไหนนะครับเนื้อเพลงจำได้หรือเปล่าวรรคหายใจผิดหรือเปล่าถ้าทำช่วงนี้นะครับทำได้จนชำนาญเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เราเติมเทคนิคเข้าไปหน่อยเทคนิคในที่นี้หมายถึงว่าอาจจะถ้าใครนะครับมีการศึกษาข้อมูลเชิงลึกนะครับที่ advance มากขึ้นอาจจะใส่ในเรื่องของลูกคอเข้าไปนะครับ vibrato เข้าไปนะครับหรือว่าในเรื่องของ crescendo นะครับ decrescendo เสียงเบาไปดังหรือว่าดังไปเบาหรือว่าในเทคนิคอื่นๆนะครับหรือว่าถ้าบ้านท่านใดนะครับมีไมโครโฟนนี่ยิ่งดีเลยนะครับให้เรานะครับใช้ไมโครโฟนนะครับซ้อมไปเลยจะทำให้เรานั้นเนี่ยมีความชำนาญมากขึ้นนะครับหรือว่าให้ดีมากกว่านั้นไปอีกนะครับถ้าในบ้านนะครับมีบุคคลในครอบครัวนะครับอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ น้องๆหลานๆนะครับคุณลูกหรือว่าคุณภรรยาทุกท่านนะครับแล้วเราลองร้องให้ท่านฟังนะครับข้อดีที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับก็จะเป็นหนึ่งกิจกรรมความสุขในครอบครัวนะครับมีความยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับเกิดความคิดบวกในครอบครัวนะครับทำให้ตัวเรามีความสุขและครอบครัวมีความสุขด้วยแหละครับหลังจากที่ทุกท่านนะครับเตรียมความพร้อมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่สวดมนต์เป็นประจำหรือว่าทำสมาธิเป็นประจำนะครับหรือว่าท่านใดนะครับไม่เคยทำสมาธิเลยนะครับครูเดียมอยากให้ทุกท่านนะครับได้ลองฝึกทำสมาธิฝึกทำง่ายๆนะครับอย่างเช่นจะมีคำสอนบทหนึ่งนะครับของพระพุทธเจ้านะครับให้เราทำการลัดนิ้วมือนะครับการลัดนิ้วมือนะครับหมายถึงว่าให้เรานะครับมีใจจดจ่ออยู่กับร่างกายของเรานั่นเองนะครับมีสมาธินะครับรู้จิตรู้กายรู้กับสิ่งที่กำลังทำอยู่นะครับเพราะว่าอะไรใช่ไหมครับเพราะว่าเวลาเราขึ้นไปร้องเพลงและเกิดอาการกลัวเวทีนะครับสิ่งหนึ่งนะครับเกิดจากการที่เรานะครับกำลังคิดว่าคนที่กำลังมองเราฟังเรานะครับเขาจะคิดอย่างไรกับเราเราอาจจะร้องไม่ดีนะครับและรู้สึกไม่มั่นใจนะครับเขาจะมองว่าเราร้องไม่ดีหรือเปล่านะครับเขาจะมองว่าเราเป็นอย่างไรนะครับไม่พร้อมหรือเปล่าบุคลิกภาพไม่ดีหรือเปล่าหรือว่าเป็นคนที่ไม่ performance เป็นคนที่ไม่มืออาชีพในการขึ้นไปร้องบนเวทีหรือเปล่านะครับแต่การที่เรานะครับมีสมาธิจดจ่อจิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวนะครับจิตใจอยู่กับกายของเรานะครับจะทำให้เรานะครับโฟกัสอยู่ที่ตัวเราอย่างเดียวนะครับและเมื่อตัวเรานะครับโฟกัสอยู่ที่ตัวเรานะครับความผิดพลาดที่ออกไปนั้นเนี่ยจะเกิดขึ้นได้น้อยมากๆจนแทบไม่มีเลยล่ะครับและเมื่อทุกท่านนะครับโฟกัสอยู่กับตัวเองได้มากขึ้นนะครับคุณอยากเพิ่มเติมเข้าไปก็คือหลังจากที่เรานะครับมีสมาธิจดจ่ออยู่กับกายของเรานะครับหลังจากนั้นนะครับเมื่อเราขึ้นไปโชว์ร้องเพลงแล้วนะครับคุณเดมอยากให้ทุกท่านนะครับนึกถึงประโยชน์ของผู้ฟังเป็นหลักหลายๆท่านอาจจะงงใช่ไหมครับว่าทำไมต้องนึกถึงประโยชน์ของผู้ฟังเป็นหลักในความหมายของการนึกถึงประโยชน์ของผู้ฟังเป็นหลักเนี่ยหมายถึงว่าเราเนี่ยมายืนร้องเพลงใช่ไหมครับเราต้องการมอบความสุขทางเสียงเพลงให้กับผู้ฟังทุกท่านได้อย่างมีความสุขนะครับแต่ถ้าเราโฟกัสผิดจุดใช่ไหมครับเราโฟกัสว่าวันนี้เราขึ้นมาบนเวทีร้องเพลงเนี่ยเราจะผิดพลาดอะไรบ้างนั่นแปลว่าเรานึกถึงตัวเราเป็นหลักใช่ไหมครับความสุขไม่เกิดความเครียดเกิดนะครับแต่ถ้าเรานึกถึงผู้ฟังเป็นหลักว่าวันนี้นะครับเราจะมาร้องเพลงให้กับผู้ฟังทุกท่านมีความสุขนะครับฟังเสียงเพลงที่เราร้องอย่างมีความสุขเราส่งถ่ายทอดไปด้วยใจอย่างมีความสุขนะครับในการนึกแบบนี้นะครับจะทำให้ตัวเรามีความสุขและผู้ฟังที่ฟังเราร้องเพลงนั้นเนี่ยก็จะมีความสุขตามไปด้วยล่ะครับโดยสรุปหมายถึงว่าเปลี่ยนจากการโฟกัสในสิ่งที่ไม่ดีต่อตัวเองมาโฟกัสสิ่งที่เป็นความสุขสิ่งที่คิดบวกต่อผู้ฟังเพื่อทำให้ผู้ฟังมีความสุขนั่นเองแหละครับและสุดท้ายนะครับเมื่อเราเตรียมความพร้อมเรียบร้อยแล้วขึ้นไปบนเวทีแล้วฝึกสมาธิทุกอย่างแล้วและได้ร้องโชว์อย่างมีความสุขและนึกถึงประโยชน์ของผู้ฟังเป็นหลักแล้วผลจะเป็นอย่างไรครูเดียมอยากให้ทุกท่านปล่อยวางแล้วล่ะครับทุกความผิดพลาดทำให้เราแกร่งขึ้นเก่งขึ้นนะครับเมื่อเรายอมรับข้อผิดพลาดได้การพัฒนาตัวเองในวันข้างหน้าก็จะค่อยๆดีขึ้นนะครับทุกท่านรู้ไหมครับว่าการที่เราเก่งขึ้นนะครับเพียงแค่วันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกท่านลองคิดดูสิครับว่าผลรวมต่อวันต่อสัปดาห์ต่อเดือนต่อปีต่อหนึ่งปีต่อสองปีสามปีจนถึงสิบปีทุกท่านจะเก่งขึ้นอย่างมหาศาลเลยครับคนที่ไม่เคยผิดพลาดก็คือคนที่ไม่เคยทำอะไรเลย และคนที่นั่งอยู่เฉยๆก็ไม่เคยสำเร็จได้เลยแหละครับ ครูเดียมเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ ขอให้ทุกท่านขึ้นไปร้องเพลงบนเวทีอย่างมีความสุข และพบกันใหม่ใน PODCAST ที่จะนำสาระดีๆในการร้องเพลงเพราะมาให้ทุกท่านสำหรับวันนี้ผมครูเดียมวศินทร์วรรณพศิริต้องลาทุกท่านไปก่อนแล้วครับ และพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ